จังหวัดนครศรีธรรมราชท่านผู้ชมวรศรีค่ะประจำสำนักเลขาธิการ
ศาลา วันนี้นะครับกับผมก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาต้อนและคณะนะครับที่เดินทางมานะครับ ในการ ที่มาพบนะครับแรงงานต่างด้าวนะครับในวันนี้นะครับต่างก็ดีใจนะครับที่ท่านได้มาเยือนอำเภอท่าศาลาแห่งนี้นะครับและก็เป็นแรงงานพม่านะครับก็เยอะที่สุดถึง 17,000 กว่ารายนะครับโดยในบริบทนะครับแรงงานประมง 1,894 รายนั่นคือเป็นและกัมพูชาอย่างละ4 คน
ค่ะขอขอบคุณค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนคร
ศรีธรรมราชนะครับตั้งแต่ อำเภอขันก็คงจะแจ้งเรื่องข้อ ในห่วงที่ผ่านมานะครับในการปฏิบัติเจ้าท่าซึ่งมีอยู่4 คน4 หน่วยงานนะครับ
ในประเทศไทย ต้องอยู่ในระบบ ถูกกฎหมายและได้รับการคุ้มครองตามมาตรฐานสากล เพื่อทั้งปกป้องสิทธิของแรงงาน และสร้างความมั่นใจให้กับภาคธุรกิจ ตลอดจนภาพลักษณ์ ในการบริหารจัดการแรงงานมีการตรวจเยี่ยมศูนย์ แล้วก็บริหารมาถึง 28 ปี ในการที่นี้ในส่วนหนึ่งก็คือ เพราะฉะนั้น ในการทำประชาพิจารณ์ตรงนี้เนี่ย โดยเฉพาะกิจการประมงลูกเรือประมงเนี่ย
2 3เย้ โอ้เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณค่ะอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะด้วยการดูแลค่ามีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยเลยไม่ว่าจะเป็นแรงงานจังหวัด
ตัวรุ่นไม่จริงนะครับ
ไม่จริง
ที่ผมก็การตามตรงตามประสบการณ์ของผม
ครับ
ครับที่ว่าไปทำลายแบบนี้ผมเล่นที่มาว่ากับผม
มีภาวะ50 เมตร เนี่ยทำให้เชื้อปาล์มมัน อันตรายมาก ครับผมขอบคุณ
ค่ะก็จะได้มอบบัตรประจำตัวนะคะให้กับ
อันนี้ของใครอ่ะ ของใครเอ่ยคนนี้ใครเอ่ย นายจ้างคือเจ้าของสวน ทั้ง 22 จังหวัดเนี่ย ครับก็จากการวันนี้กระทรวงแรงงานนะครับ โดยตัวผมแล้วก็ท่านผู้บริหารระดับสูงแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอท่าศาลานะครับเราก็มา ตรวจศูนย์ไบโพที่ท่าศาลา ซึ่ง มันก็เป็น ภารกิจของกระทรวงแรงงานเราที่จะต้องลงไปตรวจ ในศูนย์ไฟโก้ในหลายๆจังหวัดเพราะจริงๆแล้วประเทศไทยเรามีเมืองชายทะเลถึง 22 จังหวัดทั้งฝั่ง อ่าวไทยและอันดามันเพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงานเราก็ต้องลงไปตรวจเพื่อทำความเข้าใจกับ ผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นแพปลานะครับหรือเจ้าของเรือประมงว่าการปฏิบัติ ต่อลูกเรือประมงเราควรจะต้องปฏิบัติอย่างไรเพราะเราเป็นสมาชิกของ ILO การปฏิบัติต่อลูกเรือประมงไม่ว่าจะเป็นสัญชาติเมียนมาลาวกัมพูชานะครับ หรือเวียดนามเราต้องปฏิบัติโดยเท่าเทียมกับการปฏิบัติ